ten A M.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ฮัลโหลโจ้กำลังไปนะถ่วงลูกค้าไว้ให้ก่อนนะแกตื่นสายอะ ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้อาทิตย์ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้มีล่ามภาษามือด้วยนะคะ คุณดารินสารพัฒน์ค่ะ
วันนี้ สิบโมงครึ่งพอดีเลยนะครับ เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ที่จะนำเสนอจากนี้เป็นต้นไป ทำให้คนไทยนั้นโอ้โห
ใช่
ใจจะวาย
ใช่
วันนี้วันอาทิตย์ไง ใช่พี่วันนี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยอะ แป๊บนึงนะคะ โอ้
อย่างน้อยวันนี้ก็อากาศดี อ่านหนังสือในสวนดีกว่า
ทนไม่ไหวแล้วนะ ต้องช้อปปิ้งออนไลน์แล้วแหละ
ต้องขอบคุณการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะที่ทำให้เราไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเว็บ Oraplex ก่อนเลยนะ ก็พิมพ์คำว่า Oraplex นะ แล้วไปที่สินค้าทั้งหมด เดี๋ยวให้จะดูเริ่มต้นจากแชมพูนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะจัดชุดใหญ่เลยนะ นี่แชมพูโอเค ได้มาแล้วนะคะ อันแรกของเรานะคะ ครีมนวดผมนะ ครีมนวดผม อืม อุ้ยขวดเล็กจัง โอเคได้แล้วนะคะ นี่มาสก์นะ แล้วก็อันนี้นี้ แล้วก็อันสุดท้ายนะ อืม นี่จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะ น่าจะครบแล้วนะทั้งเซตเขาอะ
ได้มาแล้วนะคะสำหรับสินค้าของ Oraplex ครบเซตนะ วิธีใช้ก็คือเริ่มต้นจากเบอร์ศูนย์นะ Oraplex อ่ะเขาจะเรียงตามเบอร์นะคะ ก็คือเป็นเบอร์ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยจะเป็นของช่างนะคะ ต้องไปทำที่ร้าน แล้วก็เป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ไล่ไป ส่วนวิธีใช้ก็คือเริ่มต้นจากเบอร์ศูนย์นะ ใส่บนผมแบบนี้เลยนะคะ แห้งๆแบบนี้แหละ แล้วก็ใส่อันเนี้ย leave on สิบ นาที หมักทิ้งไว้นะคะ แล้วก็เป็นเบอร์สามต่อนะ แล้วทีนี้ก็ล้างออกด้วยสี่กับห้านะคะ พอสี่กับห้าสระผมเสร็จปั๊บ นี่เลย เวลาไดร์แห้งเนี่ย ก็จะมีตัวสองตัวนี้นะคะ ช่วยกันกันความร้อนให้ ก็คือจะเป็นหกกับเจ็ดนะคะ ส่วนเบอร์แปดเนี่ยนะคะ เขาให้ทำมาเพื่อใช้กับ สองตัวแรกนะคะ ก็คือศูนย์กับสาม ถ้าใครวันวันไหนอยากจะดูแลผมหนักๆเลยอ่ะ ก็คือศูนย์ สาม แล้วก็ตามด้วยแปดนะ แล้วก็ค่อยสระผม หรือถ้าวันไหนอยากเบาๆก็คือ สี่ ห้า เสร็จแล้วก็ตามด้วยแปด อย่างนี้ก็ได้นะคะ วิธีใช้จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ไทยจะมาลองกับผมไทยจัดชุดใหญ่เลยนะ ดูว่าแบบ มันจะสวยสลวยสวยเก๋ขึ้นมาขนาดไหนนะคะ หลังจากผมแห้งมานานจริงๆ เดี๋ยวไปลองชมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับเบอร์ศูนย์นะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็น้ำก็เป็นลักษณะแบบใสๆนะคะ แบบนี้ ใส่ลงไปได้เลย เบอร์สามนะคะ กลิ่นก็จะหอมๆนะ ลักษณะน้ำก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ หมักทิ้งไว้อีกสิบนาทีนะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปล้างผมกันก่อนดีกว่าค่ะ ล้างผมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่อันนี้นะ เบอร์หก เพื่อที่จะ กันความร้อนก่อนที่จะใช้ไดร์นะคะ ก็บีบออกมาประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเริ่มจากหวีผมก่อนนะ จากที่วันก่อนหวีไม่ได้เลยนะ ตอนนี้คือหวีสบายเลยอะ เป่าแห้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่ ออย แต่ให้ว่าตัวนี้ใส่ก่อนหรือหลังเป่าก็ได้ เรียบร้อย ผมสวย ตั้งแต่ โอ้